วันนี้มากินข้าวเที่ยงที่ ครัวจ่าใช่ไหม ชื่อร้านคือครัวจ่า
ลุงจ่า
อ้าว ลุงจ่า อยู่แถวแถวหินเหล็กไฟ เดี๋ยวจะมี location ปักไว้ให้นะคะ บรรยากาศร้านนี่คือตอนเที่ยงก็จะร้อนนิดนึง แต่ว่า ก็มีพัดลมให้ โซนตรงนี้ก็คือจะเป็นโซนเหมือนแบบมีหลังคา แต่ก็มีอ่ะแต่ก็มีแบบอ่ามีคนมานั่งทานข้าว แล้วก็ข้างหลังจะเป็นสนามหญ้า แต่หญ้าสวยมาก แล้วก็จะมีที่นั่งที่เป็นซุ้มแบบนู้นอีก เย็นๆบรรยากาศน่าจะดีมาก แล้วก็จะมีโซนนั่ง อืม ตรงนู้น ตรงนู้นก็จะที่เป็นต้นไม้เยอะๆนั่นน่ะ ก็เป็นโซนนั่งทานอาหารได้เหมือนกัน ที่นั่งค่อนข้างเยอะมากๆ
ใช้น้ำแข็ง
อืมตาใหญ่ไหม ใหญ่ไหม
เช็ด
พีท ทำอะไร นี่ ไม่ต้องหรอกค่ะ
ไม่ต้องอ่ะ
ขอดูเนื้อปูหน่อยสิคะว่า จานนี้คือไซส์ใหญ่สุด สองร้อยบาทเท่านั้น
เนื้อปูก็จะอยู่อย่างเงี้ยค่ะมาเป็นนิ้ว
มาเป็น
ส่วนใหญ่เป็นนิ้ว
อ่า
เป็นนิ้วกับก้าง
อันนี้ก็เป็นต้มยำทะเลน้ำข้น แค่นี้ก็กินให้หมดก่อน เยอะมาก อันนี้จานเล็ก เท่าไหร่นะ ไซส์เล็กหกสิบ
หกสิบร้อยห้าสิบสองร้อยประมาณนี้
ไซส์กลางร้อยห้าสิบไซส์ใหญ่สองร้อย อันนี้สองร้อยบาทเองอะ ถือว่าเยอะมากเลยนะ นี่สองร้อยห้าสิบเอง ซีฟู้ด น้ำข้น ถือว่าราคาไม่
ไม่แรง
ไม่แรงที่เหลือเหลือที่รสชาติ คำข้าวผัดปูกินเข้าไปแล้วเป็นไงจ๊ะ
ก็อร่อยดี
เมื่อกี้ไม่นะ จะบอกว่าอะไร
มันทำให้นึกถึงร้านแต่ก่อนที่ท่าดินแดงมันจะมีร้านที่
ท่าดินแดง
ทำกระเพาะปลาแล้วก็หูฉลามเขามีทำข้าวผัดข้าวผัดรสชาติใกล้เคียง
อืม แสดงว่าดี
อืม
แสดงว่าดีนะจ๊ะ
ตอนเล็กๆกินบ่อยมากเพราะว่าต้องสั่งข้าวผัดปูเขาบ่อย
อ๋อ เด็กกำลังทำอะไรจ๊ะเนี่ย
กินมะนาว
พีททำอะไร
อืม
เอ้า
ที่รักต้มยำดี
เขาให้บีบลงไปในข้าว อะไรนะ
ต้มยำดีหอม
เอาอันนี้ก็ดีอีก <gasps> My God
หอม
อ่ะ ต้มยำเต็มสิบได้
ก็เก้าก็สิบนะหอมดี
ข้าวผัดปูเต็มสิบได้
ก็เก้าก็สิบเหมือนกัน
โอเค
อืม
พีทบีบเยอะมันจะกินไม่ได้เด้อ มันจะเปรี้ยวไปปะ อร่อยไหม
นี่น้ำ น้ำอะไร
น้ำมะนาวไงฮะ
ที่หญิงติดว่ามา
อืม แบบเหมือนมาจากแพอะ แล้วก็ส่งฟรีอะไรอย่างเงี้ย มีปูมีกุ้งมีกั้งล่าสุดอะที่เขาส่งกันนะ อันนี้พูดถึง เนื้อปูก็เยอะอยู่นะ ก็โอเคอะ สองร้อยบาทอะ not bad เลย
อืม เดี๋ยวเปิดแฟลช
นี่หมดนี้ยัง
หืม
หมดไหมตกลงว่าต้มยำ
ไม่หมดไม่หมด
ข้าวผัดหมดแล้วนะจ๊ะ เด็กก็ยังกินอยู่ ฮ่า หลังจากกินเสร็จไปแล้วคือรู้สึกว่า <laughs> อิ่มมาก แล้วมันก็เยอะมากสำหรับสองคนนะ เมนูอื่นไม่รู้ยังไง แต่ว่าปลาทอดน่าโดนมาก แต่ไปไม่ถึงวันนี้
อารมณ์วู่วาม
อันนี้คือมีแบบไม่หม้อไฟก็มี มีแบบเป็นถ้วยก็มี แต่เนี้ยหนึ่งหม้อไฟกับข้าวผัดปูหนึ่งจานใหญ่คือสองคนผู้ใหญ่กับหนึ่งเด็กเล็ก
จุกจ้า
อิ่มแบบ <laughs>
จุกจ้าอย่าอย่าใช้คำว่าอิ่มจ้าจุกจ้า
อิ่มแบบ แล้วถ้าคิดว่าถ้าเมื่อกี้สั่งปลาทอดน้ำปลามาด้วยหนึ่งตัว ก็ต้อง take home ค่ะ
อืม
ไม่ไหวหรอกจริง เยอะ ถือว่าผ่านเมนูอื่นไม่รู้ยังไง แต่สองเมนูเนี้ยข้าวผัดปูก็ไม่แย่ ต้มยำน้ำข้นซีฟู้ดถือว่าจี๊ดจ๊าดมากเลย ผ่านนะจ๊ะ เดี๋ยวรอบหน้าเจอกันใหม่ ซูนใช่ป่ะ
เออซูนก็ซูน
<laughs> บาย นี่ความน่ารักคือ มี pineapple มาให้ด้วยนะคะ เช็คบิลเนี่ย เช็คบิล และตีก็กินด้วยแฮะ ปกติเด็กคนนี้ไม่กินนะคะ สับปะรดเนี่ย อ่ะ ขอดูบิลหน่อยค่ะ กินแค่สองอย่างเท่านั้น นี่ ราคาดีเฟอร์ ผ่านนะ ผ่านนะฮะ
สวัสดีฮะ
โอเค ชื่อร้านอีกทีหนึ่ง
ลุงจ่าหม่อนไหม
ชื่อร้านอะไรวะ อ่า ชื่อร้าน ลุงจ่าหม่อนไหม ลุงจ่าหม่อนไหมหินเหล็กไฟตรงนี้แหละ
ไม่ใช่ออกมา
ผ่านนะฮะ